ทีนี้หมายความว่ายังไงหมายความในภาพรวมเนี่ย ภูมิภาคนี้เนี่ยมันมีความเปราะบาง นะมีความเปราะบางเกิดความผิดพลาดความเข้าใจผิดอะไรเนี่ยมันสามารถกลายเป็นสงครามใหญ่กว่านี้ได้ แล้วในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเวลามันมีความปั่นป่วนวุ่นวายเนี่ย รู้เปล่าว่าใครจะมา ศัพท์ภาษาข่าวต่างประเทศเขาเรียกว่าเป็นพวก แบบ dark element น่ะเป็นพวก element สีดำๆมืดๆอ่ะก็คือกลุ่มผู้ก่อการร้าย ตอนนี้เขาบอกว่ามันมีสัญญาณว่ากลุ่ม ISIS เนี่ย กำลังหาทาง แทรกซึมกลับมานะคะ คนที่พูดก็คือ ไกเออร์ ปีเตอร์เซนเป็นผู้แทนของ UN ประจำซีเรียซึ่งแจ้งต่อคณะมนตรีความมั่นคง UN เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาบอกว่าตอนนี้ภัยคุกคามจากการก่อการร้ายกำลังกลับฟื้นคืนชีพอีกครั้ง โดยบอกว่า มีตัวเลขว่าสมาชิกของ ISIS เนี่ยในซีเรียเพิ่มขึ้นถึง2เท่าในปีที่แล้ว โดย ISIS ในซีเรียเนี่ยก็เข้ามาตั้งแต่คือแทรกตัวมาตั้งแต่ ซีเรียเกิดสงครามกลางเมืองนะนับตั้งแต่อาหรับสปริงเมื่อปี 2011 แล้วก็เกิดการต่อต้านรัฐบาลอัลอาซาดนะรัฐบาลอัลอาซาดก็ใช้กำลังปราบปรามฝ่ายต่อต้านเขาก็จับอาวุธขึ้นสู้จากนั้นก็กลายเป็นสงครามตัวแทนสหรัฐแล้วก็ใน โลกอาหรับบางประเทศก็สนับสนุนกลุ่มต่อต้านรัฐบาลอัลอาซาดปี 2015 รัสเซียเข้ามาช่วยอัลอาซาด เฮชบัลเลาะห์ก็ ยกกำลังมาช่วยจากเลบานอน รบกันไปรบกันมา และศักยภาพทางอากาศของรัสเซียที่ปูตินส่งมาถล่มอเลปโปเนี่ยก็เลยทำให้ตอนนี้รัฐบาลอัลอาซาดสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้แล้วก็ถือว่าเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบในสงครามกลางเมืองนะฮะแต่ว่าซีเรียก็ยังไม่สงบมันมีอีกหลายจุดที่ยังเป็นที่บ่มเพาะของบรรดา Dark Element อยู่นะแล้วก็เขาก็เตือนนะฮะปีเตอร์เซนเนี่ยเตือนคณะมนตรีความมั่นคง UN ว่า สถานการณ์ในซีเรียตอนนี้ละเอียดอ่อนแล้วก็เปราะบางมาก เพราะนอกเหนือจากการก่อความรุนแรงจากกลุ่มติดอาวุธแล้วเนี่ย ซีเรียยังต้องเผชิญกับการโจมตีจากอิสราเอลตั้งแต่สงครามกาซาเกิดขึ้นเพราะว่าอิสราเอลเนี่ยโจมตีซีเรีย ค่อนข้างบ่อยนะฮะแต่ว่าที่เป็นข่าวใหญ่ก็คือตอนที่ส่งขีปนาวุธไปถล่มสถานกงสุลอิหร่านเนี่ย ทำไมต้องไปตีซีเรียเอาสั้นๆเลยก็คือว่า อิสราเอลก็จะกล่าวหาว่าซีเรียเนี่ยเป็นมิตรกับอิหร่าน แล้วก็เป็นจุดที่พวกกองกำลัง ติดอาวุธที่อิหร่านหนุนหลังอย่างเช่นเฮชบัลลอฮ์เนี่ยใช้เป็นฐานแล้วก็จะมาโจมตีอิสราเอล งงไหมไม่งงแล้วมันแบบ มั่วมากนะคะมั่วมาก ทีนี้อีกอันหนึ่งซึ่งออกมาเตือนอีกหน่วยงานหนึ่งที่ออกมาเตือนว่า ISIS อาจจะกลับมาเนี่ยก็คือกองบัญชาการสหรัฐในตะวันออกกลาง 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาออกมาเตือนว่า ISIS เนี่ย กำลังฉวยโอกาสที่เกิดความไร้เสถียรภาพในตะวันออกกลางมาสร้างความปั่นป่วนอีกครั้งเป้าหมายเดิมคือซีเรียกับอิรักนะฮะ แล้วก็บอกว่าการโจมตีเนี่ยในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 2 เท่าและสมาชิก ของ ISIS ตอนนี้คาดว่าจะมีถึง 5,000 คนกระจายอยู่ทั่วอิรักและซีเรีย แล้ววันนี้พี่นาเพิ่งจะเห็นข่าวเมื่อตอน 4 โมงเย็นเอาขึ้นมาเลย CNN บอกว่า อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็น เขาเรียกเป็นลูกของ ISIS เนี่ยคือ ISIS เป็นองค์กรแม่เนาะแล้วก็จะมีพวกมา pledge พวกสวามิภักดิ์ ISIS-K เนี่ยเป็นกลุ่มที่สวามิภักดิ์กับ ISIS แต่ว่ามีฐานในอัฟกานิสถานนะฮะ CNN บอกงี้บอกว่าตอนนี้ ISIS-K เนี่ย กำลังใช้วิธีการ คัดสรร สมาชิกทางออนไลน์ แล้วก็บอกว่าเนี่ยอาจจะกลายเป็นเคล็ดหรือภัยคุกคามตะวันตก แล้วก็มีการเตือน ว่าเนี่ยโอลิมปิกที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย ก็ต้องยกระดับการดูแลการรักษาความปลอดภัยด้วยนี่ข่าว CNN ล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา อีกด้านหนึ่งเนี่ย เมื่อคืนในที่ประชุมสภาแต่ว่าพี่นาไม่ได้เอาเสียงตรงนี้มาให้ฟังนะคะเพราะว่ากลัวมันจะยาวไป ในการกล่าวสุนทรพจน์56 นาทีเนี่ยมีช่วงหนึ่งเนทันยาฮูพูดถึง การสู้รบทางตอนเหนือของอิสราเอลกับกลุ่มเฮชบัลเลาะห์ ทางเหนืออิสราเอลก็ติดเลบานอนทางตอนใต้ซึ่งเลบานอนตอนใต้ก็เป็นฐานที่มั่นของเฮชบัลเลาะห์ เนทันยาฮูบอกว่าสงครามทางตอนเหนือเนี่ยก็จะเอาจริงเอาจังด้วย จะไม่ปล่อยมือนะคะไม่ปล่อยมือจะเอาเฮชบัลเลาะห์ให้อยู่เพราะว่ามันเหมือนกับทางฉนวนกาซาเนี่ยฉนวนกาซาก็มีฮามาสใช่ไหมแล้วก็เกิดเหตุการณ์7 ตุลาคม เนทันยาฮูบอกว่าทางเหนือเนี่ยเฮชบัลเลาะห์มาจ่อชายแดนอย่างเงี้ย เราก็ไม่สบายใจเหมือนกันตอนนี้คน 6-7 หมื่นคนทางตอนเหนือต้องอพยพออกมาเพราะอยู่ไม่ได้ยิงกันทุกวัน เนทันยาฮูก็บอกว่าจะต้องผลักให้เฮชบัลเลาะห์เนี่ยถอยออกไปห่างๆจะได้ไม่เป็นภัยคุกคามความมั่นคงเขานะแล้วก็บอกในสภาคองเกรสว่าเนี่ยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะส่งมาให้เนี่ยก็จะทำสงครามทางตอนเหนือด้วย ปรากฏพอ เนทันยาฮูพูดนะฮะเฮชบัลเลาะห์ออกมาเลย เอาอะไรออกมาเอาภาพถ่าย ที่ส่งโดรนไป ตรวจจับ ฐานทัพอากาศของอิสราเอลมาเผยแพร่เป็นเชิงข่มขู่นะคะ เฮชบัลเลาะห์เผยแพร่ภาพโดรนสอดแนมชุดใหม่ออกมาเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยออกมาแล้ว2ชุดโดยระบุว่าเป็นฐานทัพอากาศรามัตเดวิด ซึ่ง เป็นฐานทัพสำคัญที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของอิสราเอล ภาพที่เราเห็นเนี่ย เราจะเห็นว่า โดรนเนี่ยสามารถถ่ายโครงสร้างสำคัญทางการทหารต่างๆที่อยู่ในฐานทัพอากาศรวมถึงมีเฮลิคอปเตอร์อยู่ด้วย นี่ถือเป็นภาพชุดที่3แล้วนะคะนับตั้งแต่เฮชบัลเลาะห์เผยแพร่ภาพเมืองต่างๆของอิสราเอลที่ถ่ายได้จากโดรนนะคะก่อนหน้านั้นคือ9กรกฎาคมเฮชบัลเลาะห์เผยแพร่วิดีโอความยาวเกือบ10นาที แสดงให้เห็นถึงสถานที่ทางทหาร17แห่งในที่ราบสูงโกลันนะคะเมื่อครู่พูดไปแล้วที่ราบสูงโกลันก็ติดกับซีเรีย โดยมีการระบุตำแหน่งต่างๆคล้ายกับวิดีโอสอดแนมเมืองไฮฟาที่เป็นคลิปแรกที่ถูกปล่อยออกมาก่อนหน้านี้นะคะ ใน17ฐานเนี่ยเฮชบัลเลาะห์บอกว่ามี6ฐานที่เป็นฐานยุทธศาสตร์ที่ถูกขนานนามว่าเป็น the eyes of the nation หรือว่าดวงตาของชาติ ก็คือ ที่ราบสูงโกลันน่ะเมื่อกี้ปูพื้นให้แล้วเนาะว่ามันสูงเพราะฉะนั้นมันก็เลยถูกอิสราเอลใช้เป็นจุดที่ทำการตรวจตราสอดแนม บรรดา ศัตรูที่อยู่ต่ำกว่า แล้วก็มีการไปตั้งไอ้ พวก เขาเรียกเป็น หน่วยสอดแนมอะซึ่ง ทั้งทหารทั้งโดรนทั้งเครื่องบินอะไรพวกเนี้ย ทีนี้ ฮามาเฮชบัลเลาะห์ก็บอกว่ามี6ฐานซึ่งถือว่าเป็นดวงตาของชาติหรือว่า Eyes of the Nation แต่ในคลิปของวันดังกล่าวก็คือ9กรกฎาคมเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมีการสปอยแล้วนะคะว่าเมืองต่อไปที่จะได้เห็นก็คือที่เพิ่งเปิดเผยวันเนี้ย จะคือเมืองทิเบเรียส ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของอิสราเอลติดทะเลแกลิลี ไม่ไกลจากที่ราบสูงโกลัน ทะเลแกลิลีนี่ก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากของอิสราเอลเดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟังว่าทำไมมันคืออิสราเอลเนี่ยในแง่ของ geography เนี่ย มันเป็นตัวตัดสิน reaction หรือว่านโยบายความมั่นคงของประเทศนะ ที่ราบลุ่มที่เป็นที่ตั้งของเทลอาวีฟ ที่ราบสูงโกลัน หรือแม้แต่ไอ้แกลิลีเนี่ย มันคือคนที่สนใจภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยตรงนี้สนุกมากเดี๋ยววันหลังแล้วกันวันนี้ยืดเยื้อยาวนานมากนี่กี่นาทีแล้วเนี่ย
43แล้วค่ะ
My God เพิ่งได้2ข่าวนะคะ
พึบพึบพึบ
เอาล่ะ จบนะคะเพราะฉะนั้น เฮชบัลเลาะห์ ก็ยัง ข่มขู่ต่อเนื่อง ฮามาสก็ยังเป็น ทำสงครามไม่จบทางตอนใต้